ไปไม่ได้คืนหลังครับมาที่เจมเมิซิสันเจมมิซิสันซ้ำโดยนดิชอวิสัน,นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหลงตบมือให้ลูกทีมเลยครับแตวแย่งบอลได้อีกที่สองประตูต่อศูนย์ครับโดยมาทิสแตวสวัสดีครับเพืพ่อนๆมาชมเกมมาตาลีกันต่อเลยครับในลีกของพิมลีกครับก็ นัดต่อไปเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนดอนดาร์บี้แม์ก็ดเดี๋ยวเราไปชมการแข่งขันกันเลยครับระหว่างสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับดเดี๋ยวเราไปดูตัวผู้เล่นกันก่อนครับว่าวันนี้ลุงตุ้ยจะส่งใข่ลงบ้างครับลุงใช้ดิชาลิสัน ได้รายชื่อผู้เล่น11ตัวจริงแล้วนะครับเดี๋ยเราไปลุยการแข่งขันกันนะครับอัดนี้นเป็นฝ่ายสเปอร์นะครับ <c oughs> เป็นฝ่ายที่มาเยือนในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนดูนำทีมโดนนยแฮรี่แม็กไกวายส,วสเปอร์ก็เป็นเจมสันครับทำน้าทีเป็นกับตันทีม barely a breath of wind so the football has no excuses for not being at they are fantastic scenes in the stands there is a great sense of drama here a great sense of excitement and expectation Old Trafford rising to the occasion as only old Trafford can some terrific scenes at the Stretford end. Manchester United haven't been having the best of times recently. No points in the last nine available. Well, they've hit a very worrying run of form, Peter, that needs to be arrested quite quickly or they may take on a, a reputation of being the whipping boys for right here. It's time to get back to basics and be a more competitive proposition. Getting the defence organised and a focus on clean sheets can help stop the rot. And help them step away from it. And I hope the manager hasn't overindulged in meetings because that can drive players mad. So, in 90 minutes, we will bon be team at exactly the point of this season. So so what are you looking for in particular? Here? Lathford, yeah, Kashimiro. He gives them some real defensive steal in the middle of the park, Peter. What he's particularly good at is ไม่นู nipping opposition อาอา attacks in the bud and preventing them from getting any real momentum going. การณ์โชว์. He's also a bit of a shooting threat from long range, too. So the defenses have to be aware of that, and very much so. He's getting Lule the best out of him. We'll count for so much. Spurs. Spurs. Harry McVay can กอนาโชบอลอยู่ที่กอนาโชไมมนูแอตฟอร์ดมาที่เซ็กซี่เซ็กซี่ไม่่านบอลอยู่ที่วิชาริสันครับมาที่แวจ้าแถวจ้าจะล็อกไม่ผ่านได้ฟฝ้าครับสเปอร์ ทิศแ้วครับจะล็อกหลบครับไม่ผ่านโดนทำฟาวไปครับลูกฟรีคิกครับเจมส์แมดิสันอันโค้งๆลูกนี้โอลาน่าเซฟไว้ได้โอลาน่าเติดขึ้นหน้ามาสันโชจิ้มขึ้นมาเอริกสันโชสันโชสันโชโยนขึ้นหน้ามา โอเควินเดอรโซมองสกัดไม่ได้ครับโรเมโลมองอีกทีนึงชาขึ้นหน้ามาที่ลิชาริสันบอลอยู่ที่เอมเบอร์โมเอมเบอร์โมช้าไปครับกรรมการให้เล่นต่อลชาริสัซนไปไม่ได้ขึ้นหลังครับมาที่เจมส์ลิสันเจมส์ลิสันซ้ำโดยลิชาริสันหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลงตบมือให้ลูกทีมเลยครับ <laughs> Onana. did well the first time, nothing he could do about the follow-up. I might sound a little harsh here, but the keeper I felt could have done a better job in ensuring that ball didn't go back out into the danger area. <laughs> ทำดีแล้วนะครับแต่ว่าบอลไปเข้าทางลิชาร์ลิสันครับโดนซ้ำเข้าไป1นึงประตูต่อศูนย์ครับแนมฮอสเปอร์ขึ้นนำแมนยูอดฟอร์ดดฟอร์ด,ดโกลบหนึ่งจังหวะผ่านไปได้ครับคือมาการนาโชถามชิงกันกานาโชสเปนจิมบอลลอกไปครับจิโโมเบอร์โมปั้มบอลไม่ได้ครับ บอลขึ้นมาไม่มีใครเข้าบอลล็อกหนึ่งจังหวะจะล็อกแล้วก็ยิงออก่าิดกางหลังแาเมนูแตผาดมาที่กาเนโชดาโลกาโลคืนมาที่กานาโชกานาโชล็อกลบกไปได้สองคนยิงลูกนี้ออกหลังไปครับ ฟาเตอร์บอลเพื่อนเลยครับป,ป,ปล่อยให้ยิงได้งครับลูกนี้การมโชว์ล็อกสวยครับลูกนี้ผ่านมาสองคนแต่ยิงไม่ดีเท่าไหร่ครับมาที่สเปอร์ครับเล่นสั้นมาที่โรเมโลออกข้างมาที่เบนเดวิธเบนเดวิธผาขึ้นมาล็อกหนึ่งจังหวะให้มาติแตลมาติแตลปล่อยบอลไหลครับ จีเข้ามาในแดนของแมนยูครับจะเปิดให้ลิชาริสันอ้าวไม่คิดว่าจะได้บอลครับลูกนี้เซโด้โดนดูมาที่เชลลิสันเชลลิสันดึงหลังไม่ดีครับลูกนี้โดนแมนยูสวนกลับครับเปลี่ยนฝั่งมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดช้าครับโดนทำฟาวร์แรดฟอร์ดเล่นสั้นกับกาเนช การ์นาโชมาที่ไมนูไมนูโดนไกเซโดกินไปได้เปิะจะสวนกลับครับลูกนี้เอ็มโบโมอาที่ลิชาริสันพลิกเข้าซ้าย <c oughs> ออกหลังไปเองครับลูกนี้น่าเสียดายดิงข้างเท้าไม่ถนัดนะครับลิชาริสันแต่ว่าพลิกสวยครับลูกนี้ โลนาน่าเล่นสั้นครับคือมาที่มาตีเนตแม็กไวด์ไมนูฟอดคือกันนาโชกันาโชแลดฟอดเข้าในจะให้เซ็กซี่ไมนูเปิดลูกนี้ลึกเกินไปครับบอลออกหลังไปเปิดเปิดยาวขึ้นมาครับแไวมองไว้ได้ กาเนชโชช้าครับลูกนี้ได้ฟาวล์ครับกาเนชโชไสเซเดลไปเข้าแรงนิดนึงครับลูกนี้อาเซมิโลครับจะเป็นคนเตะขึ้นมาอาเซมิโลเตะขึ้นหน้ามาเซ็กซี่จะร้อนไม่อยู่ครับสเปอร์สวนกลับอีกแล้วครับลูกนี้ ไม่เฝาาแล้วครับอาจจะโดนที่บอลเป็นดักไว้ได้ครับจาโดมาที่แมดติสันมาร์ติเกลแมาติสันเล่นกับเอมเบอร์โม่พิกเข้าขวาครับลูกนี้โอ้นนาเสียงเซ็ไว้ได้ครับกรรมการเปิ่อยให้หมดเวลา1-0ครับทัดแน่มัสเปอร์บุกมานแนเชเตอร์ยูเนต แมนยูคองบอลเยะกว่านะครับ57%ต่อ43แมนยูกยกนมยีกาสยิงหน่งครั้งครับไม่ตรงกอบส,สเปอร์ยิงไป5ครั้งเข้ากรอบสครั้งได้ประตู1ลูกครับเรามาชมการแข่งขันในครึ่งหลังก็ต่อครับสเปอร์เป็นฝ่ายได้เคลียบอลครับในซึ่งหลัง โซเซคือหลังมากเกืบเสียนะครับลูกนี้แมนยูมาร์ตินสแม็กไวย์คาเซมิโลกาด纳โชสเปนกาด纳โชยิงครับแลตฟอร์ดคอยล์ล็อกลูกนี้ครับยิงอดสเปนออกไปครับแมนยูได้บอลทุ่มกานาโชทุ่มมาให้ไมนูไมนู เข้ากลางมาที่เซอร์ฟเซยิงติดคาเมโลยเมโลยิงอีกทีนึงสเปอร์สกัดออกมาก็เป็นไฟแมนยูเก็บบอลไว้ได้ครับที่เลสฟอร์ดเป็นสั้นกับเลสฟอร์ดเควินดันโซสาดยาวขึ้นมาอิชาลิสันอิซาลิสันฝั่งโน้นมีเพื่อนครับมาติแจ้ว แต่ามาที่มิชายสันเข้าซ้ายยิงลูกลน,กนี้โอ้าน่านายังเซฟไว้ได้ครับบอลมันใกล้ตัวครับเลยยิงไม่ถนัดทำให้บอลมันเบ,เบาไปนิดนึง <c oughs> นี่ครับยิงด้วยสายครับไม่มีจังหวะง้างเท้าสเปอร์ได้ลูกเตะมุมเปิดโดยมดิสันมดิสัน เข้ามาโลมโลมองอติดแมนยูครับตีอโลเก็ตรบดิสันเก็บบอลได้ที่เบนเดวิธเลนกับปกซาเอ็นบโมโมาติดแถวมาติดแถวได้ลองยิงนิดติดครับแต่วแย่งบอลได้อีกที่สองประตูต่อศูนครับโดยมาติตแถว นาทีที่62ครับขึ้นนํา2ประตูต่อ0ูนกองหลังเขาไปเคลียร์พลาดนะครับโดนฉกบอลโดยมาติสแต่แล้วก็ยิงเข้าไปโอ้นา่น้่หมดสิทธิ์เลยครับลูกนี้เซฟได้สมจริงมากครับโอนั่นน่ะ First, take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in. Well, at 1-0, this Make contest way. was still nicely poised, but now that it's gone Sancho. to two, mindsets are affected a lot -lo. more. Winning belief one way, and that losing feeling the other. Danso can't pass. Casemiro, Casemiro the ball. Bonnyo. Sancho, Sancho my to Amatero. Succes. เซร์กซีจะยิงออกหลังไปครับลูกนี้เซอร์กซี did g i v จะได้ตั้งเตะเตะยาวขึ้นมาครับเป็นแม็กไวอีกแล้วครับมองไว้ได้คาสมร บี้เโนูที่เซ็กซี่อามัดอามัดเยโรมาที่เล,ลดฟอร์ดเลดฟอร์ดดึงโยกหลบหนึ่งจังหวะไปเล่นเยอะครับเสียบอลบอลอยู่ที่ททอทเอิมบโมอิมบโ,โมขึงรอเพื่อนครับเอิมบโาโมตัดเข้าใน เอ็มโ,มโมจะหักเข้าไปยิงเง,งครับไม่ผ่านลูกนี้ตอนที่ซา,านโชปับซาแย่งมาได้ครับมาทิเตลขึ้นมาด้านปีกมที่ลิชาริสันเอ็มโ,มโมเข้าซ้ายลูกนี้เอวครับ We knew what was coming, the, card. And the players are making their point, but the ref clearly isn't interested. He's waved them all away. Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal. Then, and this, this is the perfect opportunity to create a cushion between the sides. Madison with a real chance here. Madison! Oh. Just Manchester United making another change here. Well, he's worked so hard hard for a side. Uh, uh, as you would expect, but he couldn't help notice that he was starting to, to labour a bit. So it's no surprise. Away. He's called uh, him up for that challenge. <laughs> <laughs> it is another opportunity from a set piece they have here. So, so he's plotting Cooper. something before playing it in. เข้ามาเอ็มโมขึ้นมงบอลสูงไปนิดนึงครับโรเมโรโรเมโรมาที่วิชานิสันยิงออกหลังนวลูกนี้อเฉดเสาออกไปนิดเดียวจะยิงมุมแคบนะครับโอนานาจะได้เตะขึ้นมาโอนานาสั่งให้เพื่อนขึ้นไปเลยครับ

Zixi plays it out to the wing. That intervention was very necessary. Played back in and the shot. This could fall anywhere. He's going after it. Mm -hmm. Just show up, and here's Bruno Fernandez. Bruno. There shoots. รรบการเติมนักบิดหมดเวลาครับสเปอร์เป็นฝ่ายมาบุกเก็บสามแต้มออกไปได้ครับจบลงไปแล้วครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้เป็นฝ่ายทัพเนมฮอตสเปอร์ครับ บุกมาเอาชนะแมนยูคาบ้านครับสองประตูต่อศ <for S 1> ูนย <his S 1> ์สำหรับ <And S 2> วันนี้ก็ต้องขอ <all S 1> ตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่อีพีหน้าสวัสดีครับ